สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้ก็เข้าช่วงกิจกรรม CC ครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ กิจกรรม CC เนี่ยมันจะแบ่งดันออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือจะเปิดทุกวันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะยากหน่อย แล้วก็มันจะบังคับระดับความยากเนี่ยให้เราไประดับที่สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าอยากได้รางวัลครบต้องไปหยุดที่ลิก18 นะครับ ถ้าหลังจากนั้นจะไม่ได้รางวัลแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของความท้าทายแทนนะฮะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งจะเป็นดันประจำวันนะครับ ก็จะเปิดเฉพาะวันวันนั้นเท่านั้นนะครับ บังคับให้เล่นถึงระดับลิก8นะครับ ถึงจะได้ของรางวัลครบ แต่ทั้ง 2 ดันเนี่ยน้องต้องดู mission ด้วยนะครับ บาง mission นะครับไม่ได้จำกัดจำนวนลิกนะครับ ก็คือต้องใช้ตัวของป้ายเนี่ยตามเงื่อนไขนะครับ ก็ลองดูนะครับ และตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ พี่ก็คงทำไกด์ให้ไปตลอดนะครับ ถ้ามีด่านใหม่ๆ ที่ยากๆออกมา เดี๋ยวก็จะทำให้นะครับ วันนี้ขอเริ่มที่ด่านประจำวันก่อนแล้วกันนะครับ ด่านประจำวันวันนี้นะครับ จะเป็นด่านที่เน้นเรื่องของโดรนนะครับ โดรนจะเยอะมากเลย ด่านนี้ชื่อว่า East Armory นะครับ วันแรกจะเบาหน่อยนะครับ ก็จะเปิด 2 วันนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 12 แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันที่ 13 นะครับ วันแรกก็ถือว่าบางเบานะครับ แต่ต่อจากนั้นเป็นต้นไปก็จะเปลี่ยนดันทุกวันนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่ต้องรีบนะครับ ก็ลองดูเป็นไกด์ก่อนแล้วกันนะ อะไรบ้างในด่านนี้ที่เราต้องโฟกัสนะครับ เท่าที่พี่สังเกตมาก็จะมีอยู่ 3 อย่างที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับ อย่างแรกก็โดรนนะครับ ก็บอกแล้วมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันจะโจมตีเป็น Arch นะครับ ถ้ามี defender ที่ป้องกัน Arch ได้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงตัวที่ป้องกัน Arch ได้อย่างไนติงเกลเนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับด่านนี้นะครับ แต่ก็มีตัวช่วยนะครับ จะมีโดรนของฝั่งเราด้วย ถ้าวางลงไปแล้วภายในรัศมีเนี่ยโดรนจะไม่สามารถโจมตีและก็ไม่สามารถจะใช้ skill ได้นะครับ ตัวที่2นะครับก็คือป้อมธนูของสตูนะครับ มันจะมี tag ที่เราจะเลือกไปวันนี้ด้วยนะครับ ป้อมธนูเนี่ยก็จะยิงแรงขึ้น ดังนั้นการวางเราจะวางแบบมั่วๆไม่ได้นะครับ อย่างน้อยควรจะมีตัวที่บล็อกธนูไว้นะครับ วันนี้พี่เล่นสายเส้นตรง 2 เส้นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็คือนักเวท นักเวทเนี่ยมันจะโจมตีเป็นหมู่นะครับ ดังนั้นเวลาเรายืนเป็นก้อนๆก็จะโดนหลายตัว มันจะมาจากแนวหลังนะครับ ดังนั้นควรจะยืนให้มันอย่าโดนเผากันเยอะนะครับ ไม่งั้นจะฮิวกันไม่ทัน เอาละมาดู tag ที่พี่เลือกไปวันนี้นะครับ ถ้าจะเอาลิก8ถ้าจะเล่นแบบพี่นะครับ ก็จะเอาอันที่ทำให้ตัวที่ชื่อว่า Art Master A1 กับ Art Master A2 เนี่ย อันนี้คือชื่อของโดรน 2 ชนิดนะครับ มันก็จะโจมตีแรงขึ้น 50% บวก HP อีก 100% นะครับ แล้วก็ Attack Speed บวก 15 นะครับ ก็คือโดรนเก่งมากๆเลย แล้วเลือก tag นี้ไปนะครับ แท็กที่2นะครับบาริสต้าธนูของสตูนะครับก็จะโจมตีบวก200หน่วยนะครับแท็กที่3นะครับพวกเรา defense ลดลง 25% นะครับแท็กที่4นะครับค่า DP gen ช้ากว่าปกติไป 40% นะครับแล้วก็แท็กสุดท้ายนะครับ ป้อมเหลือเลือดแค่1นะครับ สูตรนี้นะครับใช้ป๋า SilverAsh แบกนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆก็สามารถใช้ตัวบางๆเบาๆได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้สูตรนี้พี่ว่าอาจจะต้องไปเพิ่มตำแหน่งอื่นให้แรงกว่านี้นะครับ Vanguard ใช้ 2 ตัวนะครับพี่ใช้น้องเมอร์ทัลนะครับแล้วก็ใช้เคอเรียนะครับ sniper ใช้ 3 ตัวนะครับใช้น้องครูซเมเดโอเจสสิก้านะครับ defender ใช้ 2 ตัวนะครับขอเป็นที่ heal ได้ 1 ตัวก็คือกัมมี่นะครับแล้วก็ใช้คูล่านะครับ heal พี่ใช้ 2 ตัวนะครับ heal หมู่ 1 ตัวพี่ใช้ Performer คือต่ำที่สุดแล้วก็คือยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าน้องมีไนติงเกลพี่บอกเลยจะดีมากนะครับแล้วก็ heal เดี่ยวตัวอะไรก็ได้นะครับพี่ใช้น้องเมอร์นะครับเอามา heal ป่า SilverAsh ไว้สู้กับนักเวทนะครับแล้วก็พี่ใช้ Lancet 2 ด้วยนะมันจะมีจังหวะที่ เสี่ยงพอสมควรนะครับถ้าเรามี Lancet เนี่ยลงไปปุ๊บตรงนั้นถือว่าปลอดภัยเลยนะครับก็พกไปด้วยก็จะดีนะครับแล้วก็เหลือที่ว่างให้อีก1ช่องนะฮะ สตาร์ทด้วยน้องเมอร์ตำแหน่งนี้นะครับ ตามด้วยเคอเรียนะครับ ตามด้วย Defender ที่ heal ได้นะครับในที่นี้ก็คือกัมมี่นั่นเองนะตำแหน่งนี้นะครับ ลง heal หมู่ตามลงไปตำแหน่งนี้นะครับ
怖くはないわ。
แล้วก็ลงน้องครูชนะครับยิงไปทางขวานะครับ
本気でいくよ。
ลงเมเทโอนะครับยิงขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เจสสิก้านะครับวางตำแหน่งนี้แล้วก็ยิงมาทางขวานะครับ ก็ถือว่าคุมพวกโดรนได้หมดแล้วนะครับแต่สูตรนี้จำเป็นต้องใช้โดรนของเราด้วยนะครับแต่ถ้าน้องมีตัวที่ใหญ่กว่าอย่างพวกเอ็กเซียอย่างพวก5ดาวต่างๆเนี่ยก็จะดีนะครับป๋า SilverAsh ลงตำแหน่งนี้นะครับในด่านนี้ใช้ skill เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าด่านค่อนข้างจบเร็วนะฮะ
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
จังหวะนี้ลงน้องคูล่าลงไปนะครับเป็น defender ตัวไหนก็ได้ที่ขอให้หนาหน่อยนะครับแล้วก็จะต้องรับศึกหนักจากพวกโดรนด้วยนะครับก่อนที่มันจะมาถึงระยะโดรนของเราเนี่ยมันจะต้องยิงน้องคูล่าก่อนดังนั้นตรงนี้สำคัญนะครับถ้าคูล่าตายเคอเรียก็ไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้นะครับพยายามโฟกัสที่น้องครูชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีโดรน2ตัวที่จะยิงน้องอยู่นะครับจังหวะนี้พี่ลงแลนเซตลงไปช่วยนะครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับ
本気でいくよ。
ลงโดรนของเรานะครับตำแหน่งที่เว้นไว้นะฮะตรงนั้น และเรายังสามารถลงได้อีกทีหนึ่งนะครับ พยายามเก็บค่า DP ไว้ด้วยนะครับช่วงท้ายๆเราจะต้องพึ่งโดรนมาอีกหนึ่งนะตอนนี้ก็เอาแลนเซตออกได้แล้วนะครับ ไม่ควรทิ้งเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนักเวทจะมาแล้วก็มันจะเป็นภาระของฮิวอีกตัวของเรานะครับลงน้องเมอร์ตำแหน่งนี้นะครับหันมาทางป่า SilverAsh นะครับคือหน้าที่มีเท่านั้นนั่นเองนะฮะมาช่วยป่านะครับเดี๋ยวป่าต้องสู้กับนักเวท จังหวะนี้นะครับโดรน wave สุดท้ายนะครับเริ่มเคลื่อนที่กด skill ป่า SilverAsh ได้เลยนะครับอันนี้คือถ้า master 3นะครับ skill มันจะพอดีเลยนะครับแต่ถ้าน้อง skill ต่ำกว่านี้นะน้องต้องยืดระยะเวลายื้อไปอีกสักหน่อยนะครับแล้วค่อยกดช่วงนี้ให้หันมาโฟกัสที่คูล่านะครับพยายามกด skill ทุกอย่างที่สามารถ save ชีวิตน้องได้นะครับแล้วก็พี่ลื้อน้องเมอร์ออกนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเวท มันจะไม่ก่อกวนป่าแล้วนะครับหรือเพื่อที่ว่าเราจะได้วางโดรนอันสุดท้ายนะครับไว้ข้างบนของ Performer แล้วมันจะช่วยชีวิตของคูล่าได้นิดหนึ่งนะครับคือสละไปเลยให้ธนูมันยิงพังไปเลยไม่เป็นไรนะครับ เท่านี้ก็ผ่านแล้วครับก็เช่นเคยนะครับถ้าน้องมีวิธีที่ดีกว่านะครับเสนอแนะกันมาได้แล้วก็สามารถใช้ตัวละครอื่นๆได้เนี่ยก็ลองแนะนำกันมานะครับเผื่อบางคนไม่มีป่า SilverAsh นะครับ ใครมีป่า SilverAsh นะครับ ก็ให้เพื่อนยืมได้นะใครไม่มีก็ลองบอกก็แล้วกันว่าอยากได้ป่า SilverAsh ยืมหน่อยนะครับก็ใช้ช่องทางคอมเมนต์ของพี่เนี่ยเป็นประโยชน์หาเพื่อนได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะช่วยน้องๆได้นะครับแล้วก็ครั้งหน้าเราเจอกันดันอื่นนะครับแล้วก็วันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับเจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ